ทำไมลูกจุ๊บก่อนจุ๊บยายก่อน อืมจุ๊บยายก่อนจุ๊บยายก่อน อืมกัดสร้อยยายทำไมอะลูกหืมแทะสร้อยยายทำไม หืมไอ้จัมโบ้มันแทะสร้อยยายทำไม อืม น่ารักจังเลยลูกจุ๊บ อืม อืม มันชื่นใจจังเลย อืม ชื่นใจจังเลย อืม โอ้ยเล็บน่ะยาวมันเจ็บป่ะลูก เล็บหนูยาวยายเจ็บป่ะสิ หืม หันตูดมาให้อีกแล้ว หันตูดมาให้ยายทำไมอะลูก หืม ไหนหาผมงอกที่มีป่ะ หืมไหนหาดิ มีผมงอกไหมยายมีไหม ยายมีไหมลูก